ผมเคยเล่นซักซีดครับ
ว้าวจริงเหรอ
เออ
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่เออ
จริงปะเนี่ย
จริง
ผมอยากเป็นทุกอย่างในวงการบันเทิงครับผม
กล้องเป็นไมค์เป็นเสาไฟ
มันมีครบรสมากเลยอ่ะ มีทั้งร้องไห้ ทั้งเสียใจ ทั้งกดดัน ทั้งโดนด่า ทั้ง
สวัสดีค่ะ เอมี่นะคะ เอมี่ทัศสอนค่ะ
สวัสดีค่ะ โรสกันพิชาพัฒนาศักดิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ การกาญจนสุธาค่ะ
สวัสดีครับ พาร์ทพัชรพลสันติพรครับ
สวัสดีครับ ผมวินภวัสสิริธีรภักกุลครับ
สวัสดีครับ ผมพีมณัฐพัฒน์ประภานนท์ครับผม
ก็เอ่อจริงๆแล้วเห็นเห็นในเพจค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมา challenge ตัวเองด้วยว่าแบบเออเราจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเห็นเป็น cast เป็นนักแสดงใช่ไหมคะอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะมาลองดูแล้วคือแบบว่าดูแล้ว master แต่ละคนอะไรเงี้ยก็คือแบบน่าสนใจแล้วพี่ๆเขาก็มีความสามารถแล้วก็เลยอยากจะมาแบบแบบลองดูค่ะ
อืมของมี่เนี่ย มี่เห็นแค่ว่าเขาเหมือนแบบเปิด cast นักแสดงค่ะแล้วเราก็ชอบ cast อยู่แล้วเราก็เลยมาลอง cast ดูเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นแบบเรียลิตี้ที่ต้องมาอยู่กันแบบ เจ็ดแปด วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ด้วยกันตั้งแต่เช้ายันมืดเลยเออเออใช่ใช่ใช่ feel feel แบบบ้าน เอ เอฟ ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกนึกว่าเป็นแค่แบบ cast นักแสดงธรรมดาแล้วก็เราก็แค่อยากมา cast ดูเฉยๆค่ะ ไม่ได้เตรียมความพร้อมอะไรเลย ใช่เพราะเราไม่คิดเลยว่ามันจะต้องเจอ mission แบบโหดแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะแค่แบบเตรียมตัวมา cast ธรรมดาเลย ใช่ไม่ได้ไม่ได้เตรียมอะไรเลยคนอื่นเตรียมไหมอะ
เตรียมแค่สังขารกับสติ
เออ ไม่รู้นะเขาไม่ได้บอกเนาะใช่ไหมว่าแบบต้องมานอนเขามีโรงแรมให้อะไรอย่างเงี้ยมีรถรับส่งตั้งแต่เช้าไม่ไม่รู้เลย
รู้สึกว่ายัง ยังไม่ไม่ได้สนิทกับใครเลย เพราะยังไม่รู้ว่าใครจะเข้ารอบบ้าง แล้วก็ไม่เข้ารอบบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าสนิทไปก็เท่านั้นนะ
ครั้งแรกไม่ได้เจอที่รายการ
คือเราเราโชคดีตรงที่ว่าเราเหมือนเรารู้จักกันมาก่อนใช่ครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ถือว่านัดกันมา cast เลย เพราะว่าต่างคนก็แบบต่างอยากลองมาเอง แต่ว่าเราพอมาเราก็แบบอุ่นใจมีพี่ๆน่ารักสองคนที่รู้จักอยู่แล้ว ใช่ ก็เลย <laughs> อันนี้มันเป็นพรสวรรค์พี่สองคนนี้ครับ คือมันมีท้ออยู่แล้วแหละ เพราะมันมันมันก็แบบอัดมากๆ เวลามันน้อยมาก แต่แบบเราก็สู้ไปสู้ไปด้วยกัน แต่ว่าตอนคืนเราก็จะรวมตัวอยู่ด้วยกันเกือบทุกคืน ก็เกือบทุกคืนเลยฮะ ใช่ เราก็แบบนั่งคุยกันช่วยๆกัน มีอะไรก็ช่วยๆกันเนาะ อืม
กินเยลลี่
อืมกินเยลลี่ กินขนมคลายเครียด มีอะไรทำก็คลายเครียดไปก่อน
ต่างคนต่างนอนเนาะ
นอน
ใช่จริง
นอนคือการฮีลใจที่ดีที่สุดของโลก
ใช่เพราะจากแบบภารกิจเสร็จก็คือทุกคนเหนื่อยมากแล้วแบบต้องการความปอกมากก็คือทุกคนต้องการนอนแล้วก็ต้องการสระกลับไปสระผม
ใช่
ใช่ทุกวันก็คือต้องสระผมเพราะเยลก็คือแบบสุดๆทำผมแต่ละวันก็คืออลัง
จริงๆพี่พลอยก็เป็นคนน่ารัก เหมือนที่ทุกคนรู้ก็คือเป็นคนมีน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเหมือนดูเหมือนจะเงียบๆแต่คือเขาเป็นคนน่ารักแล้วก็มีอะไรก็ช่วยเหลือตลอดแล้วก็พี่ๆทุกคนก็เหมือนกันคือแต่ละ mission นะคะถ้าสมมติใครมีปัญหาอะไรหรือว่าติดตรงไหนอะไรเงี้ยทุกคนก็จะช่วยกันแก้ไขปัญหาพี่ผู้ชายด้วยพี่ผู้หญิงด้วยอะไรเงี้ยบางทีก็จะมารวมตัวแล้วก็ซ้อมกันทุกคนก็ช่วยกันดูเป็นทีมเวิร์ก
เรียกว่าขอขมาก่อนแล้วกันนะครับ จะได้มาดูเทปย้อนหลังก็ขอขมากรรมไว้ณตอนนี้
เขาเป็นคนที่เรียกว่าอะไร เป็นคนสร้างสีสันให้กับกลุ่มพวกเรา เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบ energy เยอะมาก ถ้าเทียบกับทีมแล้วอ่ะสมมติพวกเรารวมกันอะ ที่จริงพี่นโมแบบเหลื่อมๆเยอะกว่าพวกเรารวมกันอีก
อีกสามเท่าครับ
จริง อันนี้จริง
จริงๆทุกคนน่าจะเก่งครูหลีเจินไหมคะเพราะว่าเขาอาจจะมีลุคที่แบบว่าโหดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะแกก็เป็นคนน่ารักคือทุกคนรู้ว่าเขาแบบว่าใส่ใจกับลูกศิษย์อะไรเงี้ยแต่ว่าสไตล์การสอนอะไรเงี้ยเขาอาจจะเหมือนเป็นคนแบบว่าพูดตรงๆอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆไม่ได้มีอะไรคือเขาแบบว่าหวังดีอะไรเงี้ยจริงๆแบบพี่ๆทุกคนก็รู้ว่าเขาแบบใส่ใจเด็กๆ
แต่ก่อนอยากแฝดเดอะทอยตอนนี้มาเป็นแฝดมิลาเล่าให้ฟังหน่อยยังไงเอ่ย
ก็ตอนเล่นละครกับพี่เขาใช่ไหมคะก็สนุกมากๆอันนั้นเป็นละครเรื่องแรกด้วยที่เพิ่งเคยเข้าวงการมาแล้วก็ได้เล่นนะคะก็สนุกมากๆค่ะแล้วก็ตอนนี้ไม่น่าจะได้เป็นแฝดพี่เขาแล้วเพราะทำหน้าเกินเขาไปเยอะแล้วค่ะ
มีซีรีส์ค่ะเอ่อเด็กใหม่ซีซั่นสองค่ะแนนโนค่ะแล้วก็มีซีรีส์ School Tale The Series ค่ะแล้วก็มีภาพยนตร์ค่ะหุ่นพยนต์ค่ะ
ผมเคยเล่นซักซีดครับ
จริงเหรอ
เออ
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่เออ
จริงปะเนี่ย
จริง
ใครอยากมาซี
เป็นคนในคอนเสิร์ตยืนอยู่ข้างหลัง ตอนที่พระเอกเขาขึ้นไปร้องเพลง
เอาล่ะ
เคยผ่านซีรีส์ Bangkok Ghost Story มาครับ เป็นเกี่ยวกับผีครับผม แล้วก็
ผีทำเสียงเข้มเลยนะ
แล้วก็ละครครับผม
ของหนูโหดสุดน่าจะเป็นการเต้นค่ะภารกิจแรกหลังจากที่ผ่านเข้ารอบแปดคนเพราะว่าเต้นไม่ได้เลยแล้วก็วันที่เขาซ้อมกันน่ะหนูก็ติดงานแล้วก็ไม่ได้ซ้อมเลยก็อย่างที่โรสบอกว่า หนูนอนห้องเดียวกับโรสก็เลยต้องให้โรสอะคอยสอนตอนเช้าก่อนที่จะมาเข้ารายการแล้วก็แข่งเลยคือหนูไม่ได้ไม่ได้เลยแล้วตอนนั้นก็เหมือนแบบทำงานหนักด้วยหน้าก็แบบ ไม่แสดงสีหน้าไม่หน้าแบบคือหนูหนูรู้สึกว่าหนูยิ้มแล้วแต่ว่าทุกคนไม่เห็นว่าหนูยิ้ม
ร่างกายมันไม่ไหว
เออร่างกายมันตาไม่ออกอะไรเงี้ยพอโดนพอโดน mentor ว่านิดนึงก็ใช่พอโดน mentor ว่านิดนึงก็คือน้ำตาไหล แบบ ไหลมาเลยแบบไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวแบบไหลเยอะมาก
อืม
mission แรกก็โดนเลยว่าแบบอืมเจอยากขนาดนี้อะไรเงี้ย
ของหนูมีอืมอันนึงที่เป็นเหมือนแบบอวกาศอะอันนั้นอะ
อ๋อ
ใช่ใช่คือคือมันยากตรงที่คือเล่นคู่กับพีมใช่ไหมคะเราคือคือแบบก็ก็คือคือทีมเวิร์กแหละแต่คือเราเหมือนกดดันตัวเองด้วยเพราะว่าคือเล่นเป็นเอเลี่ยนเนาะแล้วมันก็เลยเหมือนแบบ มันก็ต้องต้องต้องมีความเป็นเอเลี่ยนแล้วทำยังไงให้ไม่รู้เป็นเป็นเอเลี่ยนอะแต่ว่าก็ต้องมีแบบ คนนี้นะคะที่เขาบอกว่า you เป็นยิมไม่ใช่หรอ you เอาแบบยิมมาโชว์เลยตอนแรกหนูก็รู้สึกว่าแบบเอ้ย คือยิมอีกแล้วเดี๋ยวคนเขาก็จะเหมือนแบบเออ you มีแบบมีอย่างเดียวหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่แต่พี่การก็เหมือนแบบเออ you แบบทำเลยอะไรอย่างเงี้ยมีดีอะไรออกมาโชว์เลยก็รู้สึกแบบกล้ามากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วพี่ๆทุกคนก็คือแบบช่วยสุดฤทธิ์
สำหรับพีมนะครับพีมว่าการเป็นนักแสดงตอนเนี้ยมันธรรมดาไป ทุกวันนี้มันเหมือนแบบ มัน develop ไปเรื่อยๆ แล้วการเป็นนักแสดงที่ดีอะมันต้องทำหลายๆอย่างเป็น ซึ่งสำหรับตัวพีมพีมก็เป็นคนที่แบบเล่นดนตรีอยู่แล้ว แล้วก็ในใจก็อยากอยากเป็นคนเต้นเป็นด้วย ก็แบบคิดว่าอาจจะไปต่อยอดในทางนั้นด้วย ก็คืออยากเป็นนักแสดงที่สามารถเป็นศิลปินได้ด้วย
ผมอยากเป็นนักแสดงนั่นแหละครับ อยากได้รับหลายบทบาท เพราะว่า หลายตัวละครเนี่ยสอนเราจากที่เคยผ่านงานมา ในบางตัวละครเนี่ยมีมุมมองที่ไม่เหมือนเรา และทำให้เราได้เห็นมุมมองชีวิตของคนในอีกรูปแบบหนึ่ง มันทำให้ผมได้เติบโตทางจิตวิญญาณ
ผมอยากเป็น ทุกอย่างในวงการบันเทิงครับผม
เป็นกล้องเป็นไมค์เป็นเสาไฟ
คือ อยากเป็นนักแสดงด้วยแล้วก็อยากทำงานเบื้องหลังด้วยครับคือโดยผมก็จบมาสายเบื้องหลังเลยอยากที่ทำสองอย่างพร้อมกันให้ได้
สำหรับหนูก็คิดว่า อยากทำทุกๆวันนั่นแหละให้ให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยคือไม่ได้อยากรีบว่าแบบเออต้องไปสุดที่ตรงไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับเราอะ คำว่านักแสดงอะมันมันไม่ใช่มันไม่ได้จบแค่นั้นคือนิยามของหนูคือคำว่าศิลปินมากกว่าคือเราอยากเป็นศิลปินที่ที่เป็น artist เกี่ยวกับด้านนี้อะไรเงี้ยคือสามารถทำได้หลายๆอย่างด้วยแล้วก็รวมกันแล้วอะคืออยู่โดนเรียกว่าศิลปิน
สำหรับมี่มี่ก็รู้สึกว่า อยากเป็นนักแสดงเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าก็อยากได้บทที่มันท้าทายมากขึ้นเรื่อยๆในวงการบันเทิงเนาะแล้วก็ถ้าจะต่อยอดไปก็จริงๆแล้วก็แอบอยากเป็นผู้กำกับอยู่นิดนึง
สำหรับการนะคะการรู้สึกว่า โอกาสสำหรับตัวการมันมียากมากเลยที่สมมติว่าจะได้รับได้รับเป็นบทนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็จะพัฒนาตัวเองเรื่อยๆค่ะจนกว่าผู้ใหญ่จะเห็นโอกาสนั้นแล้วก็เห็นศักยภาพของเราค่ะ ค่ะสำหรับรายการนี้นะคะการรู้สึกว่ามันมีครบรสมากเลยอะมีทั้งร้องไห้ทั้งเสียใจทั้งกดดันทั้งโดนด่าทั้ง มีครบรสมากเราไม่คิดว่าแบบหน้ากล้องแล้วเขาสามารถรันด่าเราได้ขนาดนี้แล้วก็เราไม่คิดว่าแบบเราต้องมาฮิวใจใครหรือว่าต้องมาช่วยเหลือกันขนาดนี้ไม่ใช่ญาติพี่น้องก็ต้องแบบมาช่วยเหลือกันขนาดนี้หรออะไรอย่างเงี้ยส่วน พี่วินติดค่าเยลลี่หนูยังไม่จ่ายนะคะ พี่วินติดค่าเยลลี่หนูยังไม่จ่ายนะคะ ยังไงนะคะ ก็ฝากติดตามพวกเราไปด้วยนะคะ ปล่อยไป สอง อี พี แล้วบอกเลยว่าความแซ่บ อี พี ที่ สาม และ อี พี ถัดไปยังมีอีกเยอะเลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะในแอปพลิเคชัน Monomax นะคะ แล้วก็ช่อง Mono ยี่สิบเก้า ค่ะ